หนึ่งสอง
เออสีสวย
แต่ว่าเราอยากได้แบบไหนก่อน
แต่ถามว่าเขายังรู้สึกดีๆกับหนูอยู่ไหมหนูไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะแต่ที่หนูสัมผัสเขาก็ ยังรู้สึกดีกับหนูอยู่ หมายถึงว่าเขาก็เป็นคนดีก็รู้สึกดีอยู่
คือเนวเตรียมใจไว้อยู่ส่วนหนึ่งว่าเนวต้องเจออะไรอย่างที่เนวพูดไปว่าเขาจะได้เจอคนใหม่ๆได้เรียนมีโอกาสที่จะเรียนรู้คนใหม่ๆพอเนวเห็นแล้วเนี่ยเนวก็รู้สึกว่าเขาก็มีโอกาสไปต่อได้ถ้ามันดีกับเขาเนี่ยก็โอเค ที่จะ อยู่ของเนวตรงนี้ ทำเหมือนเดิมที่เคยทำแต่ สถานะเนวไม่รู้อะ
การ์ตูนเป็นคนชอบคนยากมันเป็นคนชอบคนยากมันไม่ใช่คนง่ายๆตอนแรกที่กูบอกว่ามันชอบมึงจริงๆเพราะกูเห็นว่ามันชอบจริงๆแต่กูเห็นแค่ว่าคนไหนชัดเจนที่สุดกูก็อยากให้มึงได้กับคนนั้นซึ่งตอนแรกกูก็คิดว่าไข่มดมันชัดเจนมากแต่ตอนนี้สำหรับกูนะกูรู้สึกว่ามดอะมากไปหน่อย
อย่างที่บอกไม่อยากให้อยู่เพราะความสงสารอะไรเงี้ยมันเห็นกับตัวไง แต่ทำร้ายเขาเปล่าๆอะไรเงี้ย
กูรู้ว่ามึงเป็นอะไร ไม่เป็นไร
มันคัดคนออกมันทำร้ายจิตใจคนอยู่แล้วอะใจหนึ่งก็โล่งใจหนึ่งก็เจ็บที่ต้องทำร้ายคนคนหนึ่งอะ
กดดันสุดๆเลยอะตอนนี้หนูแบบโคตรกดดันเลยอะคือหนูอะไม่อยากทำใครสักคนเสียใจเลยพี่ถ้าเลือกได้หนูคนจะเป็นคนที่เสียใจเอง